ทำก้อยเนื้อครับวันนี้ผม เป็นพ่อครัววันนี้ทำก้อยเนื้อ หลานอยากกินก้อยเนื้อ สับแบบทีๆ เดี๋ยวกลัวผักติดคอหลาน ใส่ไปก่อน ฉบับ แบบฉบับอย่างนี้เขาเรียกแบบฉบับไงอย่างเงี้ย นะแบบฉบับเคยแล้ว
เนาะ
ฮะ
ฝีมือระดับเชฟ ใช่ไหม
เขยลาวครับเขยลาว ผักพอปะเนี่ยอันนี้พอปะใช่นี่
พอแล้วมั้ง
เอาแบบนี้ป่ะเอาแบบทีๆป่ะ อย่างนี้ป่ะเอาแบบอย่างนี้ป่ะ เอาอย่างนี้ป่ะ
อย่า
แล้วก็ยำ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 แล้วก็ไอ้นี่เลยอ่ะ
เขาถามว่าสูตรมาจากไหนไม่จบเลย
นะ
แล้วเอาสูตรมาจากไหนอะผักเยอะเกิน
นี่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันเนี่ยนี่ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวใส่อะไรต่อเนี่ยพริกป่นเนี่ย ป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ไปเลย ข้าวคั่วเยอะเดี๋ยวฝืดคอ ติดคอตายอีก พริกป่นเอาพริกป่นใส่แล้วถุงเลยป่ะเจ
ตามใจเลย
ใส่ถุงเลยนะ
บอกเลย
รู้เรื่องกระเบื้องร้าว
เมนูนี้แสบดาก
<laughs> รู้เรื่องกระเบื้องร้าว
แล้วจะทำกินได้ไหม
ทรมานดากเหลือเกิน
จะทำกินได้ไหม
อันนี้เพราะว่าเราใช้มือเราสกปรก เราใช้ถุงนี่แหละ ขยำไปเลยครับท่าน กลิ่นโคตรหอมเลย คนกลิ่นโคตรได้ แต่รสชาติจะว่ากันอีกที
ชิมโชว์แล้ว
นะ คนปทุมนะ คนปทุมไปได้เมียลาวก็ต้อง ทำเพราะเมียทำกับข้าวไม่เป็น ไอ้ผมก็ไม่ได้เก่งด้วยกับข้าวเนี่ยพอได้ดูได้ถ่าย ไม่รู้รสชาติจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ ลืมทีเด็ด ทีเด็ดเลยถ้าขาดจุดนี้ก็จบเลยนะ นี่ ถ้าขาดนี่ไม่แซ่บเลยนะ
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
ดีปลอม
อืม
ดีปลอมหรือจริงก็ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณาเขานะ แค่บอกเฉยๆว่า ก็ใช้ได้ แซ่บอยู่ มันน่าจะเข้ากันแล้วแหละ ไอ้ที่ผมใส่น้อยน้อยไอ้ใส่ดีนิดเดียวคือว่าผมแช่ดีไปเรียบร้อยแล้ว เลยใส่แค่นั้นพอ สวยงาม ตามแบบฉบับ คุณเจครับคุณเจคุณลองหน่อยนะครับ คุณลองหน่อยครับ มันเป็นแบบไหนครับ
ขาดนั่นน่ะ
ขาดอะไรครับคุณเจครับ
อีกา
ขาดเกลือ มันจาง
ขาดเค็ม ว่าลืมไม่ใส่มันลืมใส่ทุกคน ผมลืมใส่ ลืมใส่น้ำปลาโอ้โหรั่วเลย จะไปเอาน้ำปลาก่อนแป๊บนึง น้ำปลาเราก็มาแล้ว ใส่ พอ เดี๋ยวกลายเป็น เค็มปิ๊ดปี อ่ะคุณเจครับลองชิมใหม่เลยครับ เอ้าเร็วเร็วดิ เป็นไงรสชาติ อร่อยแล้ว
อืมได้
ได้อร่อยโอเค แจ๋ว ครั้งแรกครั้งแรกครับผม ยอดครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก เจอผมข้างนอกทักทายผมได้นะครับ โอเคครับ เมนู เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ผักแก้ม เดี๋ยวครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ